กูเห็นปีใหม่เด้เนาะว่า
เจ้าเจ้า
ลงทางมือนะบ่
เออ
ลงทางมือนะ
โอ้นี่เด้นี่
บ่โอ้เราสียังดีเลยนะ ทักทายสบายดีและกาสวัสดีไว้พี่น้องสบายดีช่วงเช้านะ เช้ามันนี่ก็ ตื่นแต่เช้าได้ไหมเลยตื่นมามันนี่ก็เอามาเอามาเอาชิ้นควาย เป็นมื้อ ปีใหม่นะสงกรานต์ก็ อยู่ในเฮือนนี่ก็มื้อนี้เฮ็ดขวัญนี่เมะมื้อนี้นะแต่คอยตื่นมาตื่นมาแต่เช้าเลยนะ ตื่นออกมานะอ้อมพี่ถงหน้าพี่ เอามาเอามาเอาชิ้นควายนะเจ้าลมควายชิ้นควายกับพูดหนึ่งสี่เศษกีบนะ มื้อนี้เอาชิ้นควายไปเลี้ยงครอบครัวมื้อนี้ทุกคนเลย ไปเบิ่งก่อนชิ้นควายอยู่เจ้าลม กำลังปาดอยู่ตอนนี้นะไปไปเบิ่งก่อนนะมันจะแล้วอย่างตอนนี้ อันเดินห้ากันต้องพิงไฟเลยโอ้อากาศนี่หนาว แต่เก้าเดินห้าสิฮ้อนหาปีนี้พิงไฟปีนี้นะ โอ้ตัวเมื่อคืนนี่ฝน ฝนมากอะบีแห้งบนลมแห้ง โอ้นะเจ้า กำลังปาดชีนอยู่ กำลังโค้อยู่นะแต่ว่ายังระแบงพูดแบงไปเลยเลย พูดละ นี่ตอนนี้ก็สำเร็จแข้งขามันออกแล้วแล้วนะ ปาดเป็นต้นได้ไหมเลย นี่ มาเพชรพี่บอลบ่โคมไหมนะ
ว้า
บ่
มาเป็นผู้ช่วย
<laughs> ขามันไงนี่นะขา ขาหนึ่งก็ ไปแม่นสิบปลายโลบ่ขาหนึ่งนะเนาะ
พูดแหละ
เออ
เออแหละ ล่มก็ล่มเลยเนาะ
มาสำเร็จซีนมันก่อน เฮาอยู่มีมันมีเฮาจำนี่เอ้ย
ก็นี่คนเลย
เฮาอยู่มันเห็นซีนแล้วมันจะเฮา ซีนมันยากโพด
อ่า คันช้ำนี่กินไม่ได้ ไปทำประกอบมันบึงรถมันกินได้เลยนมขาม
ไข่เก้าลูกจานนะ
ฮะ
ไข่เก้านะ
เออ ครับ ประกอบกินนมขามพุ่น
ไม่ได้พอดีโบบเราคนกินรถตลอด
อันนี้คือเรียกกินไปแล้วถามกองให้เลิกกินแห้งได้นมขามได้กองมันบึงถามมันบึงกินได้กินได้มันบึงกินได้โต เริ่มยางกูเนี่ย
โอ้แต่พูดเลี้ยวขาหนึ่งละไหวดีได้ โอ้ถือว่ามืออาชีพเลยเติบ นี่ ตอนนี้ก็ค่อยเลี้ยวได้ มาจะสำเร็จแล้วพังนี้ยังสำเร็จแล้วละพังนั้นนะ อ่าโตนี่ กองนี้เป็นสองกองได้ นี่อันนี้คือของเซฟมันนี่
มาปั๊บมาอึมาอะน้ำเดียวคุณได้
นี่อันนี้เพมันนะ อันนี้ยังล้างมาใส่มันนี่เนาะ
ครั้งนี้
ใส่มันนี่
จะเพี้ยวเรา
ตัว
ยันเรามา
เราอธิบาย
กี่เพมันตัวนี้
อธิบายดิตอนไปบอกอธิบายดิ
เดี๋ยว ดึงมากินตัวนี้ก่อน
อธิบายอธิบาย
ตัวนี้ได้เสียบไป นี่
เป็นเจ้าหก พูดโคกมันเป็นเจ้าเจ็ดลงเพชรกับลงตัว มาโคนำกันบอกขึ้นไปบอกมาโคนำกันเด้อ
อันนี้นะเสื้อถุงเอสหกเลยเนาะ เพมันนี่แต่มีมีเพนี่ซ้ำไม่กินเลยกินควายนี่ อ่า อันนี้ก่อน ปลาขี้ริ้วมัน เอา เอาใช่ไหมเนาะต่อใช่ไหมเนาะ นี่คืออะไร นี่เนาะเห็นเจ้าก็เป็นนั่นบ่ นี่ที่เป็นเชฟ
เรื่องมันทำได้ใช่ได้ได้ได้
แล้ว
ช่วยช่วยนะ
กูนี่วันไม่
วันไม่เห็นไหมย้ำบอกมีผู้จะได้
กินตัวนี้มันครับขนาดนี้ เอาเนี่ยมันขี้ขาเลย
เดี๋ยวมาหน้านั้นพุ่งมัน
อืมขนาดก่อน
ไปขี้มันก็ไปปิ้งไปแคบเลย
กินดิบหลายนะยากก่อน เดี๋ยวมาปิ้งก่อนบัดนี้ ช่วยแล้วล่ะ เดี๋ยวไปเบิ่งเขาปั่นพูดอีกหน่อยนี่ ไป ปิ้งก่อน
พี่ไปนี่พี่เพื่อนน้องแม่มาเพิ่น
นี่ทางนี้ตาช้างมันโคอยู่
ปันมือปั๊บ
เป็นตาช้างสองอันโลโก้
จับปั๊บ
ช้างได้ทุกอย่างโหลด
ได้ทุกอย่าง ช้างโคกิน
อันอันนี้ใช้กันหมดนะ โอ้อันนี้ขี้พ้นมันก็ได้เลยเนาะ มาเพนี่
ได้มันคุ้ม
น้ำมูพอจะได้เหรอมดเป็นคนไม่ดูด
เมื่อนี้ก็ได้ต้มมันเลยเนาะ น้ำในต้มเลยเนาะ ต้องโละเนาะโละมันยังมักเพเนี่ย
เงินกูอึดไปหาคนก็ได้
เป็นน้ำดิบอยู่เลย
โอ้เป็นตะมูน้อยเจอกูเหอเลย
ได้เรียบร้อยนะรอแท่แยกพูดแบบนี้ชาวพูด ก็ลายอยู่ได้ ก็ถือว่าโอเคพูดเลยสี่แสนเลย ถ้ารอบมึงแบ่งปันแล้วมันสิหลายจำเลยนะ เดี๋ยวเบิ่งก่อน นี่ปิ้งเอาก็ชุกเลยเลยเบิ่ง โอ้นายพรานเพิ่นมา มีบ่มันนี่สิควายบ่ไม่ได้เอาดงบ่ไม่นะ
หากมา
บ่ เดี๋ยวได้หมูป่าได้ไม่ได้หมูป่าบ่
บ่ได้ไม่เป็นไรมัน เจ้าอื่นมาจัก มาไล่หมู
ช่วยกระเฮงกระเฮงไม้กระดุดนะนะ กินแบบฉุกเฉินเลย เดี๋ยวมาให้กินอยู่แซ่บ
ทุกคนนี่ พอแล้วนะฉัน
อันนี้ปันพูดอ่ะ เดี๋ยวน้อยเขาไปเอาตัวคนเลย นะ สาวพูด นี่มาปัดหนังมันมานี่แร่หนังมาก่อน หนังหนึ่งมันก็แบ่งเดียวหมดนะบัดนี้นะ
จับขึ้นมา
อันนี้เนาะ
มันมีเข่งมีได้แน่หนังอยู่อยู่มา
ปัดยาเนาะ เฮ็ดบ่หุ้มกองจ้ะเนาะ กุ้มตักเลือปีด้วยเลย ไว้ตะแห้งอ่อนปลาขี้เล็กนะ
ช่วยดึงว่าญาติมือเลยโอ้ยเข่งกับเข่งโพด
ขี้เพมันถมมันล่ะ มือแล้วก็มีต้องล้างนะมือเลยขันเกลือแล้วก็เม่นอันนั้นอะไร
เออ
เห็นมาเวลาเขา เขาไปตะขายนะเขาเอาขี้เพมาขลุ่นได้ สังเกตมั้งไหม
มันอ่อน
เออมันอ่อนดิ
เนาะ
อ้อนไปชิมหอมไม่เป็นนั่นใด
อืมหอม
เอาขี้โพนนี่ขันไปปิ้งมือเฉย
อืมหอมล่ะ
อ่าหมดเลยชมติ
<laughs> ยาวนะถูกข้าวนะ
เจ้ากินโอ้โหมัน
เนาะ โอ้ตัดขาเลย
ตัดขาบ่อยว่าดอก
ยอบไม่นอ
เอาตอนนี้ก็ปัดแล้วแล้วนี่เขาเอาจะเชี่ยวได้ ผู้เลือกเอากำลังได้ ต้นน้อยเด้อ
เอาหลังพูดง่าย
เอาแม่จะเอาตัวเลย
เอา
เด้อ โมได้เพื่อเอาพูดเอาน้ำโลดน่ะออกนี่
เออ
โมนี่ยุบพัฒนากับยุบตัวนี้โลด เอาเตงละโมนะ โอ้ แล้วก็คู่ร้อนจะเอาช่องงานโลดเยอะ เบิ้งเอาก้อนมาดินะเอาพูดแล้วคนกันเลย สี่แสน ไปทุกคนมันนี่ก็เอาแล้วชิ้นกันนี่เพกไปมาแล้วโอ้แต่งตัวโลกแล้วเริ่มไหมนะ
ไปไปไป
ว้าตู้
ไปดิ
เชื่อแจ็คเมื่อคืนนี่นุ่งเลยบ่ชักกันเสียบ่
นุ่งติดใจขนาดเรา
แม่นมีชักนะ
ชัก
ไปไป
ว่านี่ชักแล้ววะ
ยังยังยัง
ชักลุกเลย
เดี๋ยวมือหาผู้เคนก่อนอีเบะผู้เคนแล้วผู้ปะนี่เจ้ากับผู้เคนแล้วเจ้าเนาะ เชื่อเงินเชื่อผู้เคนนะเชื่อเงินนะ เชื่อเงินนะแบกเดียวได้เงินไหน
พร้อมเจ้าอีใด
ว้าโด แบกเดียวได้เงินแบกเดียวได้เงินนะ
โย่
ไปทุกคนเมื่อหาผู้เคนนี่เบะเท่าก็มันนี่น่าจะเข้าเต็ม พาจะเห็นแล้วผู้เคนนะมันเนี่ยผู้เคนนี่เบะได้ อาทิตย์มันก็มาพอแต่งตัวรอมีทุกคนสุดยอดแล้ววันนี้นะดีมันไม่ยอมผมแดกอีกวันนี้นี่ชิ้นควายกาได้เครื่องคู่ ไปแต่จริงวันนี้สายตู้เท่านาเมาวันนี้นะ
ดูหรอ
เออสายตู้สายตู้ทุกคนเอามาแต่ดึกๆได้พืชตะเวนจอยแล้วได้ คุณ โอ้ทีนี้กินเบียร์ไป คุณ นี่โหดแล้ว เกือบมีลายเปลือคนยังมีลายเปลือได้ โอ้ขึ้นมาเชื่อชุดมาแล้วก็ยังแบบน้ำจะมานี่แต่จีเด้งโลแต่จีหนาบอย กูน่ะ
แต่จิโท
โอ้จีเด้งโล คุณเอาเพกเอ็ดกินยังเวียนนี่ปอลาบปะนี่ ลาบหมู
ลาบหมู
เอ้าหรือลาบชิ้นควายตื้มก็ลาบนี่
บ่ละลุงมาละลายตัวนี้ละ
เอามาตั้งขึ้นโคก่อน โอ้เตรียมผ้าควันแล้วได้ใหญ่ แต่คนยังน้ำมาหลายหลายคนเห็ดมือนะ หาอาบน้ำก่อนนะแต่ละคนก็ใช้ชุดแปลงก็อาบน้ำเละลอยใช้ชุดรอกันโลดรอสู้แต่จิตมีได้
โอ้แต่จิต แต่จิตรอกันโลด
แต่จิตรอเองชิ้นควายก็ เทเรียบร้อยแล้วก็ไม่ได้ลายไปเลย อันกระดูกมันซื้อลายก็ได้ ไอ้พอเป็นเห็ดนอนเพนอนเพนะลาบนอนเพไป แต่เขาจะมีบิวาเลอร์ได้เพิ่นเพิ่นเอ็ดกินกับตะจิตนะนี่กินเบก็ได้
มีแล้ว
มันนี่รอเป็นพิเศษนะไม่นอกอ้าวสุดยอด
เขาไปเอาเชลเลย
เชื่อเขาหนาวๆแล้วช้อนสองตัวแล้ว
มาหั่นก่อนมาแล้วก็อ้ำน้ำก็ได้ เปลี่ยนชุดได้มาแล้วก็ มาซอยเฮ็ดนอนเพก็นะเฮ็ดเอา กินวันนี้พอมีลาบหมูเนี่ยไหมนะมีแขนเวะดิมีหลายหน่อยกิน
บอกพริกของข้าวในอีกแล้ว ของข้าวในบ่มีชื่อบ่มีชื่อ
มีล้างก่อนหัวมีล้างบ่
อะไรไม่ล้าง
ล้างมันจางเนาะ
ล้างกันนั้นเลยออมเลยนี่
กินได้เฮ้ยเชื่อว่าแจ้วเฮ้ย
ล้างแล้ว นี่ล้างได้นี่ ล้างเชเลย
เพราะนะเฮ้ยกินเพชรมันทอง แม่อันนี้ว่าน้ำชื่อค่ะเออเพอ
แม้น้ำมันวิทย์โหนั่นน่ะโหโลกน่ะโหลูกนั่นน่ะน้ำวิทย์นั่นแหละเบิ่งน่ะ
เออเพื่อจะเชื่อก็เชื่อ มาพี่
เออน้ำหมดแล้วได้แห้งเลย
มีแล้ว
มาเขาพี่เมฆ
โลกพวกมาลง
หั่นแล้วนะแต่ว่ามีเห็ดออนไลน์ไปเลยนะ เห็ดน่ะประมาณพอกินเพราะว่าแม่กินหลายแล้วมื้อนี้เดี๋ยวปรุงก่อน
ไม่เอาบอกว่า เรื่องบง
ต้มน้ำเลือดนั่นเลย
เออโลนี่ดาดอันนี้นะ
โลนี่ก่อนเลย
โดไหม
โลโลเพนะ
เอาไหม
เอ้าดูไหม
โดนทางทงนี่เปล่า
ปรุงก่อนเชื่อมันคิดเชื่อไปได้บัดนี้ มักเพไป รสจะได้เสียบหลาย
มัน
ที่เลือกของข้ามนะ ของข้าม
อ๋อท่านน้ำมันบัตรดอก
ร่นก่อน ร่นเฮาเนื้อเฮาหนังก่อน เดี๋ยวค่อยเอาเพมามักนะ
เอาพ่อเพนะ
หอมมาเลย
เออมาแล้วนะ
ถูกหรือเปล่า ถูกเลยนี่เอาขี้เพลงก่อน จะเป็นนะจับหูเลย
ไม่ใช่แล้ว
นี่หูมันหูมันดีจังนะ
ไม่เอาวะ
เลือกคือนะ
อันนี้มีขี้เพเนี่ยแม่นพิเศษนะ
แม่
เป็นลาบนอนเพ
เลือกคือนะ เล็ดแล้วก็สั่ง เล็ดแล้วก็เอาขึ้นไปถูกเลย
ยังพอทีนี้เนาะ
นี่ที่ลายคมไหน
ผมนะพอชีไปแล้ว
เอาลงก่อน หอมได้ชื่อกี่เวหอมได้รอด
อืม
มักไปก่อนเนาะ มา อืมอืม
ไปจิตไปใช่ละ
เดี๋ยวไปเท่านี้ตองเท่าล่างก็ลงไปเด้อ ไปทำพูดแล้วก็ลงมา
ลงรูปของนะชิมดู
ชิมก่อนอ่าชิมจะคันเทหน้ามาได้ ชิมก่อน
คือจางป่าเลย
น้ำปลา
จางเนาะ
อืม โอ้โตเจ้ากินบ่รถพี่นะ
กินแล้ว
โอ้ผู้ชมงามเจอกินรอบนึงนั่น
อืม
กินได้เจอ
ได้
เปควาย
เบเลย
โอ้ได้ควายได้
กินนั่นแหละ
ว้าทุกคนยังมีค่อยไปกินเลยได้
เฮ้มัน
กล้ากินเนี่ยเนาะ
มันจะเติมมันนะเฮ้ได้
อาม่าจะพัก เออเนี่ยเขาเขาเยอะใหญ่คือมันยังคนก็
อันนี้บางแดงนี่กัน นี่ได้เวลาผู้เห็นแล้ววันนี้ คนมาหลายแล้วได้ครบแล้วคนก็ได้
เลยแล้วแม่เฉยละ
น่ะนี่เบิ่งอีเบะก่อนมันนี่อีเบะงามนะมีเลย
ใช้ผู้บ่าวเห็นมาวันนี้
น่ะน้องเจอก็จนลงค่อยเช้านี่
ย่าเดียวแล้วว่าผู้บ่าวเห็นมาวันนี้
แล้วแล้วมันก็ได้
ยังไงบ่บานี้
ง่ายมือ
เลย
อู้จะไม่
หายวัน
ได้แล้วข้อถึงเงินเต็มกำข้ามเต็มกอกนะ
มึงเห็นนี่เบะก่อนตอนนี้ ย้อนแสงนิดนึงเลย
นี่นี่เงินจิบพันคำเจ้าเจ้า
น้อยแล้วไม่เท่าเลยน้อยนะ น้อย พอไม่ตาย ตายตายทุกใจ เออคุณว่าได้ตีเลย เราก็ได้ เราก็ได้แล้วนะ พอก็ตายแม่ก็ตายแล้วตายทุกไม่ได้
เบอร์แต่ผู้เอ็นเด้อละ แอบใจผู้เอ็น เบิ่งนี่นะ
นี่พูดแต่จิตก่อนมานี่ นี่เชื่อแต่จิตพูดนะเขา เฮ้ยเจ้าหยางทิ้งได้
เออ
เห็นเลยว่ะ
เองอ่ะ เราถึงได้ เองได้แล้ว เป็นแล้ว
กูเห็นปีใหม่ดิเนื้อป่ะ
ยังเอง
มันให้ยืนเด้อครับ
ไอ้ลำเราบอกคืออะไร
ได้หลายได้
ของเราเออ
ได้หลายนะ
ของเราเป็นหมอลำเราเราเป็นเนาะ
ได้
ตอนนี้ก็เริ่มแล้วนะผู้เขียนกันนะ รอแค่ อุตส่าห์เลยก็อยู่แล้วละ ทั้งคนเคยก็ปวดแดนแล้วผมนอนตึงๆเรา
เพื่อใบนี้โดยเฉพาะได้ไม่เป็นเลย
มาตอนนี้ก่อน ไม่ตรอยเมาแล้วบ่ไม่นะ
สบายดียังทันเมาได้มื้อนี้ได้ยังทันกินจากชอกอยู่ได้
บ่ ตุ้นมือได้ไม่ได้
มันมือบอกนี่ว่ามันมือกระมดนะ
ทางนอกไปพาเข้าเต็มมาได้ทางในเริ่มแล้วล่ะ
อ่าเอามาเอาเพิ่นนะ
นี่มากินอยู่
เออ ไปเด้อแม่บอดแม่บอดกัน
ลาบหมู มีลาบหมูเนี่ยแต่ว่าชิ้นควายไม่ได้กินซ้ำ มันหลายเนี่ยกินก็ได้เลยมีผู้โค
เอิ้นคอยเด็กเขาไม่ได้กินเลย
แม่นแหละ มันหลายเฮิร์นเนาะไม่เนาะเห็นหลายเฮิร์นนะก็เลย ได้กินมีทงมี
เฮ็ดบ่ถือท่าแม่
รอบมึงด้วย
เอาไปง่ายซะได้บัดนี้ เอาแม่บอนก่อนก็เอา
บัดสายล่ำผู้เจ้าเจ้าผู้เป็นว่าไม่รอบไม่ได้
เออจะรับปูจะรับก่อน
เป็นผู้มีกะว่า
เอาเอาสีอย่างดีนะแม่
เจ้าเพื่อผู้เพื่อมันแล้ว
สีมือนี่มือฉันวันดี มือสีวันชอบมือประกอบวันงาม
โอ้ก็ค่ายได้พอเราเอาไง
กันไม่แก้
กองแห้งเลยกว่า
ลูกแตกแล้วพร้อมพำโยมาเด้อมาเยอะควันเด้ออยู่ที่ใดกับมา
อยู่ลงอยู่เล่าอยู่เฉลยหูปูกับปูมาเมื่อเนาะ บรรยากาศทุกคนนะ ชากันมานะ
หลานเป็นไงเฮ็ด
นี่กาหดชงได้ด้วยปีใหม่กาขอให้สุขภาพแข็งแรงนะ อยู่อยู่อยู่ดีมีแห้งกันเริ่มเจ็บไข้เจ็บป่วยก็ออกไปนะปีเก่า ให้มีกาอยู่ดีมีแห้งเป็นต้นโพต้นใจของลูกของหลานนะ อันลูกหลานบางเตอก็หายไปเลยกัน ให้อภัยลูกยกโทษให้ลูกให้หลานบางเตอก็ ให้บัตรเป็นกรรมยามหายก็หายลูกหลานกัน ยามพิษกับพิษกับฮักแพงให้เก่าเจ้าก็เป็น คือแม่ผู้หนึงนะ ชื่อเลี้ยงมากอะ ให้ลูกหลานเนี่ยมากะขอเจ้าอายุมั่นขวัญยืนเด้อเบ้ นี่
อ่าเพิ่งมาหมดก่อนเพื่อน
หมดไปแล้วมามา
หมดหมด
หดไม่ห้ามหดอีนี่นะ
อ๋ออยู่ดีไม่แห้งวะผมล่ะ
อยู่ดีไม่แห้ง
เป็น
เจ้าอยู่ดีไม่แห้ง
ยุบดีไม่แห้งเอานี่นี่แล้วก็โฮสเอออยู่ดีไม่แห้งวันนี้
ผู้แขนไปกันแล้วอะไร กินแล้วเราเนี่ยยายเพื่อมันนะมันไปสองล่างสองล่างสามล่างนี่แหละ สินควายนะกับป้ายไม่ให้กินนะมาเจ้าพี่ ดีใจป่ะลูกหลานพวกแกเนี่ยนะ
ดีใจแล้ว
ดีใจอยู่ดีมีแห้ง เดี๋ยวไปหาทูตก่อนทุกคนเลยมื้อนี้เป็นยุดมือมือมื้อนี้เดี๋ยวไปหาทูตก่อน ผู้ละเฮินเฮินบาเพชรเฮินพอจะดีนะไปทูตก่อนมานี่เข้าไปก่อนแล้วไปมานี่ อันนี้คักโอ้โตวัยรุ่นถึงมาเลยเนี่ย ตาจิตเหมือนกันอยู่กับวัยรุ่นได้ตาจิตมักผู้สาวพุ่นนะ ตาจิต มักผู้สาวพ่ออยู่กับวัยรุ่นนะ โอ้ โอ้ตัวแกงนี่คักเลยนะ คนโมเลยโอ้ เดี๋ยวไปทางนี้ก่อนนี่ไร เอ้ยมาโน่ผู้สาวนะ
ฮะ
มาโน่ผู้สาวนะ
สบายดีสบายดีฮะ
บ่ มาโน่ผู้สาวนะ
จะจะได้ผู้สาวมากินเบนะบ่
อ้าวคนนี้มาเลยมายอม
คะแนนเก่งนะเดี๋ยวสิเอามาเฮ้ยจะได้จักคน
สามคนเลย
สามคนโลด
เออสามคน โอ้เพิ่นแม่จะดีมาตูดก่อนมานี่ มาตูดตรงนี้ ว้าวตัว
กินให้กันเมาแล้วปุ่นอ่ะ เอายาวยาวยาว
อ่ะลงทางมือหรือเปล่า
เออ
ลงทางมือนะบ่
โอ้นี่เด้นี่
บ่โอ้เราสียังดีเลยนะ
ตายก็ตายละ
นี่จะพาไปแล้วนี่เป็ดบ่ เดี๋ยวเป็ดได้
แล้วเก็บเอา
มันน่าจะโหดคอยดิอ่าอยู่ดีแห้งเลยอยู่ดีแห้งเลยปีใหม่นะโซ่ใส่เด้อ เจ็ด โอ้ยคักกันหน่อยพอนะพอพอ อ่า เอามันนี่ก็มาแล้วทุกคนเลยไปตูดก็ได้ ตูดไปสามสี่เฮิร์นนะก็เลยกินเบบีลงนะ เบมันกินค่อยกินเจ็บคอเบนะกินไม่ได้ ก็เลยกลับมาพักผ่อนก่อน อ่าปีใหม่นี่ก็ขอให้ เอฟ ซี ทุกคนทุกคนนะ อันอยู่ดีมีแห้งทุกคนทุกคนครับสิ่งดีๆเข้ามาใหม่นะ อันสิ่งที่ดีๆกลับไปกับปีเก่าทุกคนเลยอ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงไว้แค่นี้ก่อนพบกันคลิปหน้ากันว่าสบายดี